โอ้เบิ่งนี่ครับผมพี่น้องนี่
พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยเห็นไหม
เนี่ย โอ้นี่ตัวใหญ่ครับผม เนี่ย เบิ่งนี่ อันนี้เป็นเชฟครับผมนี่น้าเป๋ครับสวัสดีครับน้าเป๋สวัสดีครับนี่
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง
อันนี้ขัวหนูครับผมพี่น้องนี่
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ขัวหนู จึก
อืม
ยกโป้ ปั๊บอันนี้แม่งอย่างพวกนี้ครับผมพี่น้องนี่
แมงมัน
เนี่ย นี่ต้มอึ่งครับผมพี่น้องนี่เห็นว่านี่
โอ้
เนี่ยครับพี่น้องต้มอึ่งครับนี่นักซิม
โอ้ มาต้มอึ่งด้วยครับ
จึกเข้าไป
โอ้
เป็นไงเข้มจางจืด
ถึงใจ
ฮ้อน
ฮ้อน
<laughs>
3 ไร่ 2 งานเนาะ ลืมจมก่อนลง จมบ่ทัน
หาได้ไหม ว้าวแห้ง
เปล่า
สวัสดีครับพี่น้องสุภูทุกคนครับผมพ้อกันอีกหนึ่งคลิปครับมาเนี่ย ห้าพี่น้องสุภูทุกคนมาเขื่อนแม่ประจันครับ นี่ ช่วงนี้ติดธุระหลายอย่างครับผมพี่น้องก็ เลยบ่ได้ไปต่อนกครับผมธุระติดธุระหลายอย่างมื่อนี้ก็เลยถือโอกาสมาพักผ่อนครับ มางุมหอยหาปูหาปลาครับผม พูดนี่ครับทีมงานทุกคนครับผมสวัสดีครับทีมงานครับผมหมูลุงหมูป้าครับผมยกมือครับผม ผลครับผม ตอนนี้กำลัง โอ้ยปลายังวะ ตกไงเลย ตอนนี้กระเจ้ากำลังงุ้มหอยนะครับพี่น้อง
มือนี่จอยแล้วมัก
ปลาเมื่อคืนก็ พากันกระเจ้าพากันกลับไปกลางด่างแต่ว่าผมมาที่หลังครับ ผมมาที่หลัง ผมมาสายๆครับผมก็เลยแวะมาก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม นี่เป็นวิถีชีวิตอีกหนึ่งครับในเวลาเว้นว่างจากการทำงานมาหาอยู่หากินคือเก่าครับผมเดินทางจากไกลอยู่ด้วยครับผมพี่น้องมาจากผู้แลสมุทรสาครครับผม เดินทางมายัง เพชรบุรีครับ
พี่วีเด้
ยังก็เขื่อนแม่ประจันครับผม ก็มาหาอยู่หากินนะฮะ100 กว่าโลครับพี่น้องตอนนี้ หมูนาหมูลุงก็เจ้างุ้มหอยครับผมรอสักครู่ว่าผลงานเป็นยังไงครับรอ
นี่เท่าดีเท่าหมวกลายแห้งมากนี่งุ้มหอยนี่
ติด หอย
เท่าหัวหอกแห้งคักกัน
มากินหอยวะ
มักหอย
เนี่ยครับผม
หอยนี่แหละขาดบ่ได้
หอยขาดบ่ได้ครับสู้เศร้าสู้แรง <laughs> ของแซ่บหอยนะ เอาพี่น้องถ่าเบิ่งผลงานครับผม
เท่านั้นคือมุดน้ำ เพิ่น
เนี่ยครับผมตอนนี้หมูลุงหมูนาก็เจ้ากำลังขึ้นมาครับ โอ้นี่โอ้มีหอดบัวตัวนี้เนาะ
แม่นมีบัวโอ้โหงามๆเลย
โอ้ยเสยผมใส่ก่อน
ใส่ผม
<laughs> มากับหมูลุงหมูป่าหมูนาครับผมนี่มาหาอยู่หากิน
โอเค พวกน่ะโอ้ยบัวงามๆพร้อมพุ่น
โอ้ เขาปอกกินสดๆได้เลยบ่ครับเนี่ย
ได้ครับได้
จำกินกับตำฮงเลยเนาะ
แกงใส่ปลากระแซบแต่ว่าใส่หมอเด้อ
เนี่ยต้องใส่หม้อครับผมทั้งแซ่บ <laughs>
ใส่หมอ
เนี่ยครับผม
เอาเขาดิเพียจังซี่บานนี่
หมดแล้วครับผมเอ้า
อย่างนั้นละป่ะ
โอ้ได้ไหม
เงาบัวยังพี่
เดี๋ยว โอ้
มันไหลอยู่เลย
ไหน
เออ
โอ้
หอยหยังหอยจูบ
อยู่ตีนปะบักหอยดิบักหอยจูบไหม
หอยจุบ
โอ้มันอยู่
บักหอยจูบบักหอยจูบบักหอยจูบเลยเด้อ
ขี้ตม อยู่เงาบัวบ่อยู่เลิกๆบ่
เอา พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย
คล้องไว้ก่อนครับ
แม่นได้บ่
เอากันไหมนะ
สิหมดบ่
โอ้ถอดแว่นเลยว่ะลูกพี่ลงทุน
บ่ลงทุนยังไงลง YouTube เนาะนี่
เอ้ยใส่ผมกันใส่ผมกันลูกพี่ใส่ผม
เอา เดี๋ยวเด้อเอาถ่ายมาสิเพิ่นกันนี่
เอาหมดแล้วครับผมหมดเอา
เพิ่นกำลังหมดอยู่นี่บักหอยครับนี่บักหอย
ยกขึ้นมาเบิ่งบาดนี่ ได้หอยหยังเนาะ
เอาหมดขึ้นมาหมดขึ้นมา แต่ว่าเท่านึงเกือบคือไปยังสั้นเนาะบาทนี้เนาะ
<laughs>
ทีนี้หาเกือบได้บาทนี่เท่านึงพุ่นไปพุ่นน่ะ
เกือบไปแล้ว เกือบมันก็บ่มักเจ้าของเนาะ
เอา
คือบ่ลูกพี่
โอ
โอ้ได้เลย
้ตัว
ปาดทั่ว
เอาอยู่บ่หอยจังซี่
มันเป็นคนธรรมดาตัวนี้
ลูกพี่
เป็นหอยเชอ
ได้อีหลีนะ
บักหอยเชอรี่
รี่ เอาไว้ก้อยครับผมพี่น้องนี่หอยเชอรี่ไว้ก้อยครับผมลวกกินกับตำฮงก็ได้ครับ
แม่น นั่นเรื่องมันแซ่บคัก
เอาลงไปพี่
เพิ่นเบิ่งแน่ในถังนั่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังค่อยขึ้นไป
อันนี้
เอามาตะก้อนบักหอยนี่
ที่เอาเกือบกับเราใส่แล้วเลยเมื่อข้านถือ
อุ้ยผู้ยก
มันไม่มีคนกินทั้งผมแล้ว
<laughs>
ผมเมา
ครับ เดี๋ยวน้ำมันม้วนไปเอา
เอาเพิ่นเฮ็ดหยังกันล่ะพี่
เดี๋ยวใต้น้ำ
นี่ของแท้
อันใต้น้ำนี่บ่ต้องถามเด้อ
โอ้มันอยู่เลิกปานนั้นน่ะ
เว้ยเดี๋ยว
เออ
แม่นอยู่เลิก
อยู่ขี้ตมเลยตัวนั้น
มันอยู่ในตมนี่
อยู่เลิกอยู่เลิกครับอยู่เลิก
ปอถู
อย่ามาถามเดี๋ยว
นี่อยู่ในตม
อยู่ในตมเดี๋ยวยกให้เพิ่นก่อนนี่บักหอย
แป๊บนึง อัน ใต้น้ำนี่คักอีหลี
เนี่ยเพิ่นได้ขึ้นมาว่าคั่นนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่
เอ้า โอ้เบิ่งหนะครับผมพี่น้องนี่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ของหาที่
โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอด
เพื่อนห้องเขามากินของไม่ได้พอใจ
เนี่ย
เลยเห็นไหม
นี่ตัวเฮาอย่างครับผมพี่น้องเอา
แบบใหญ่เลย
เรารุ่นเราติดตามมันอีกเที่ยนึงครับ
เรานึงพ่อหอย ที่มอดเกือบ
เอาในผักบัว
จริงนึงไปใส่บุนี่
เอาในต้นบัวขึ้นมากินเนี่ย ต้นอ่อนของบัวไหม
เอาครับเจอแล้วครับ
โอ้หุ่นครับผม
โอ้ยหัวใหญ่หัวใหญ่อ้าว
หอยใหญ่
หมดเลยครับเท่านึงเกือบจริงนึงเสียแล้ว เอาครับ
พากันมุดน้ำนะครับผมพี่น้องตอนนี้
งุ้มหอย
มันอยู่ลึกครับผมน้ำก็อยู่ค่อนข้างลึกนะพี่น้องนี่น้ำเพียง
น้ำอยู่เพียงเอิกหมดเนาะ
เอิกเพียงข้อครับผมต้องมุดลงไปบัดนี้หอยจูบมันอยู่ปูนมันฝังอยู่ขี้ดินครับ
เนี่ย กันจักหน่อย
ว้ายตาย เมื่อกี้ข้อข่อยไปตายตัวจ้ะ
<laughs> โอ้นี่ได้กันมาแล้วครับผมนี่เป็นหอยปังครับ
นี่เท่านี้มักตีลังกา
เอ้า รอพร้อมได้พี่
โอ้
ของแท้ของตาย
เนี่ย
เท่านี้เนาะมาของตายเท่านี้
โอ้ได้หอยตาย
เจอแล้วครับ
หอยครับพี่หอยครับ
นี่ของแท้นี่ของแท้
นี่ครับผม
หอยเน่าหอยเน่า
เดี๋ยวเราจังเบิ่งผลงานกันอีกเที่ยนึงครับผมพี่น้องเนาะรอให้หมูลุงหมูหน้าเพิ่นขึ้นมาก่อนครับผม
กัน
เดี๋ยวสิมีหยังมาให้เบิ่งเรื่อยๆละ
ว่าไร
เนี่ยครับผมพี่น้องกำลังง่ายๆมาเรื่อยๆครับ งมมาเรื่อยๆผมบ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาผมหัวตะมาเลยบ่ได้ลงน้ำกระเจ้าครับ เนี่ย ฟังคุณเป็นเขื่อนเป็นอ่างเป็นน้ำยาวๆไปพุ่นนะครับพี่น้องพุ่นเห็นบ่ ตอนนี้เขาพักอยู่พูนอยู่เกี่ยพุ่นครับผมอันนี้มางมหอยซื้อครับพี่น้อง ย่าง พูนเห็นบ่ อยู่อย่างงามเลยครับผมพี่น้องเนี่ย
บ่แม่นหยังดอกเจ้าของบ่ได้มาดี แต่ว่ากันเฮาได้มามัน 500
โว้ย เป็นอย่างเนาะบาดลุมเสย
หยอกนี่แล้ว
เอากระหยอกเด่นเนาะ
เอา หาอยู่ใส่ลูกเคยหยอกคนท้องสินะ
เอา
เอาผมมอยดีเลย
หยอกกันเด่นเนี่ย
โอ้ต้มหลายเป็นตาหอยหลายเนาะ
เออ
คือนี่ไหม
ไอ้พ่อจักเบียงได้ก็กลับรถบัน
เมื่อวานมีแตาหอยหน่วยใหญ่
แต่หอยจูบบ่มีว่ะเบิดแล้ว
บ่อีกเด้
ๆ
เบิดแล้ว
ได้แต่หอยใหญ่ข่อยบ่เอา
ลูกพ่อซื้อแล้วลูกก็เช่าซื้อ ลูกบอกว่าทำนี่เลย ลูกเช่าซื้อ
ขาหอยได้ล่ะ
เตี้ย
โอ้กินอย่างเดียวของห้านี่
<laughs>
นั่นมันหาที่ตาย
ได้
เอานี่ครับผมพี่น้องมูลลุงมูหน้าเพิ่นขึ้นมาแล้วครับผมมาเบิ่งกัน
ครับ
มาเบิ่งกันมาเบิ่งกันครับเปิดเบิ่งได้เลย
เนี่ย
ทั้งหอยทั้งสายบัว
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นทั้งหอยทั้ง
โอ้นี่มึงพี่น้อง มีหอยปังหอยจูบก็มีครับผมพี่น้องเอ้ยหอยเชอรี่แล้วก็หอยจูบครับนี่สายบัวก็ได้เนี่ยเห็นปะ โอ้นี่ตัวใหญ่ครับผม เนี่ย
สนับสนุนแต่ว่าผมเฮ็ดบ่ได้
เรื่องไง ฮะเดี๋ยวเราไปทำเมนูกันครับผมพี่น้อง
เฮ็ดไปได้ดอก
สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะบอกเด้อแต่เดี๋ยวว่าผู้ชายของผู้นี้
คือ
เนี่ยครับผมพี่น้องตอนนี้เขากลับมาแคมป์นะครับนี่หมูลุงหมูหน้าหมูกระเจ้ามาอยู่นี่นะครับผมหัวตะมา
มา ขวแมงมันนี่ขวแมงมัน
อันนี้ เป็นเชฟครับผมนี่น้าเป๋ครับสวัสดีครับน้าเป๋สวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ
น้าเป๋มานี่เฮ็ดหลายอย่างครับผมกับเขาวกับน้ำ
เดี๋ยวกล้องมาพี่เด้อ
หลายอย่างครับผมพี่น้องนี่เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับ
เอาเปล่า
ไอ้รอดไอวี่ออกกันนั่นซื่อๆดอก
โอ้ เนี่ย อันนี้ต้มอึ่งครับผมพี่น้องนี่เห็นบ่นี่โอ
ผู้ใดเสียพัก้ขานี่ โอ้ผู้ใดเสียพักมาลานี่
อันนี้ขัวหนูครับผมพี่น้องนี่
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง
ขัวหนู จึก
เตี้ยจะไปเปิดบ้องเจ้าเด้อว่าไม่เตี้ย
ยกโป้ ปั๊บเนี่ย
เตี้ยไม่เปิดเจ้ามึงยูทูบได้บัน
สุดยอดสุดยอด
นี่ขัวหนูครับนี่
ครับ
เอา
ผู้ใดบ่เคยกินบ่ฮู้เด้นี่
เอ้ย
ว่าแซ่บจังได
จึก
เอานี่
เนี่ย อันนี้แม่งอย่างวะนี่ครับผมพี่น้องนี่
แมงมัน
กินข้าวน้ำเพลิน
เนี่ย มันดีครับผม
คล้ายๆแมงเมา
นัวไปมีเตี้ยนี่
เอาฝนตก
บ่ทันนัว
นุ่มนวลบ่จางยินบ่
เฮ็ดให้มันนัว
ผักใส่หัวจะได้มากครับผมพอมันขมอมล้อมเล็กน้อย
ใส่หวายพร้อมได้ ใส่หวายพร้อม
ใบก็ถือว่าขมแล้วบ่ครับ
บ่ผม
เปิดโทรศัพท์จะเอา
เนี่ย
เก็บไปฝนตก
เอ้าฝนมาแล้วบัดนี้
ผู้ใดโทรมาแน่โทรกลับ
ที่มันต้มอึ่งเดี๋ยวนะแป๊บ เนี่ยครับพี่น้องต้มอึ่งครับนี่นักซิม
ต้มอึ่งด้วยครับ
จึกเข้าไป
สดแห้ง แซ่บบ่แซ่บ
โอ้
เป็นไงเข้มจางจืด
ถึงใจ
ฮ้อน
ฮ้อน
นี่ครับผมพี่น้อง เอายังโมโหรสชาติเอาอีก
อีกจักรอบ
รอบนึง
หันละเด้เราบ่มีแต่
จึก
หูแล้วหูแล้วสุดยอดวัน
อ่ะ
โอ้
นี่ครับผมพี่น้องกัน ฝนตกลิ้นครับผม โอเคครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาผ้าเข่าผ้าน้ำครับผมนี่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวบ้าน
มีแนวอยู่แม่แก่นี่ครับผมกับบรรยากาศ แซ่บเป็นหลายอย่างครับผมพี่น้องนี่
นั่นมันบอกว่าขัดบ่ขวางนี่
ขวหนูครับนี่ในขวหนู ขวหนูแล้วก็ต้มอึ่งครับ แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
หลายแนว
ปลาแดกลวกผัก
หอยหน่วยยังไง
ผักกับผักธรรมชาติเด้อจ้า
จิ้มให้เพิ่นบ้างแน่
เดี๋ยวเถานี่มักก็ยัง
ผักกับผักธรรมชาติ
กินจักบาท
ปลาเผาพร้อมครับผมนี่
เอาอ้ำ
มาพี่น้องอ้ำเขาน้ำกันทุกผู้ทุกคนครับบัดนี้ เป็นไงปลา เอาขึ้นเข้าไป
คือ
ว่า มาบานกินเขา
พี่น้อง
แกงหน่อไม้ครับ
เอาเบียร์ไปใส่บันพี่
โอ้ยครับ
โอ้ยเสียงหลังปั๊บ
น้ำองุ่นอย่าว่าเบียร์ที่ไหน
เอาส่วนมี
น้ำองุ่นสนอก
เขากล้องอย่าเทดู
เขาเป็นหยังเขาตัดออก
ซ้อน
ก็ตัดยังไงผู้ไทยกินเนาะ
กันหลายครอบครัวเด้อพี่น้อง
พ่อผมว่ามันขึ้นหาแท้ว่ะที่ไหนได้
ซ่อนสอง
คนมักซ้อน
องค์นี้ก็ว่าหวงนี่ตรวจเจอนี่
โอ้ต้มอึ่ง
ต้มอึ่ง
อึ่งก็มี
โอ้ย
แซ่บอยู่วะ
แซ่บบ่สม
มาเที่ยวป่าอีกอะเด้อ
พี่ไงไปเอาน้ำเติมหลายโพดเว้ย
เอาพี่น้องเขาเบิ่งมันคักดีๆเด้
มันบ่สมต้มอึ่งต้องให้มันออกสมไหม
หอยครับ
เบิ่งหน่อยบักหอยเด้อพี่น้องนะ
หอยหยัง
เออ
เอาก็บอกแยกกันต้องมุเนาะ
นี่วิถีอีสาน มีหยังไงเนี่ยพ่ออุ้ยเจ้าหยังมาให้กันนกอุ้ย โอ้ยแห้งๆดีๆเอ็ดให้มึงนั่งกันเปียกบัด
บอกพี่น้องเขามากินข้าวเนี่ย
พี่น้องสู้ครับผม
บอกพี่น้องกินข้าวเนี่ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ถามผู้งามๆเอาโมนี่เห็นบ่กล้อง
เออ โอ้ยิ้มเลยบัด
ว่าจะเผายิ้ม ปอกกล่องคือยิ้มเลย
กินเอาแปรก็กินอย่างเดียวเบาๆเนี่ย
พอแล้ว
เอาแล้ว
เบาดิ
จึงตัดเอาบ่บัด
ยำยำยำเนี่ยมันยำง่าย จะไปปฏิเสธ
อึ่งเผานี่หยาบเนาะแต่ว่าอึ่งยางนี่กระดูก
ไฟ
เนี่ย มันสิควายเด้
โอ้ยสั่งพอใจเด้เนาะ
ทางนี้น้ำเนี่ยพี่
หวานหน่อไม้ หน่อไม้ใหม่ๆเด้
แม่นบ่
บอก
โทษครับบอกนะ
โอ้ยขอกินเนาะ
เนาะ
เครียดเด้
ขอกินเลยเงินไงไปซื้อไม่ได้ขอ
ตากันอึ้งไม่ลุงใหญ่
ไหนบ่
อึ้ง
เครียดเลยลูกพี่เด้บัด
อึ้งไม่ลุงใหญ่
โอ้ คำละโตเลยพอเอ้ยมมลึด มมลึดมมลึด พอพิษเอาเลย
เจ้าผู้เดียว
ตั้งกล้องแล้ว
น้องนะสามคนน้องไง
นั่งเร็วมัน เฮ็ดมองนั่งกันเปียกเนาะ
โอ้เสียบครับเนาะ บ้านเฮา มื้อนี้กินอยู่เขื่อน
เออ เสียบเสียบ
นั่นไม่ยัง
ยังไง
แกงเขียวหวานเอาบ่
เขียวหวาน
แกงเขียวหวานนี่เด่น
นี่บ่
แกงเขียวหวานเขากินอยู่บ้านนี่
เอาแมงมันเอาไปทั้งพุ่นได้ผุนแมงมัน
เออ
ใช่
อ่ะ
นี่ทอดแล้วเด้
อันนี้แมงมันครับแมงมัน
เอาเว้าไปทางเลยนะ
อุ้ยบ่เป็นคนเลยเนาะ
ภาษาเธอกันนะเธอ
ไปทางนั้นเบิ่งแมงมันเขาเอิ้นหยัง
ก็ได้เลี่ยมกันนะ
ขึ้นเข้าไป
ก็ได้เลี่ยมกันนะเธอเลี่ยม เลี่ยม
ขยะเปียกๆไปเทใส่ไฟหรอเนาะบัด
เหลี่ยมเหลี่ยม
เสียบเหรอวะ
งานเหือไหลงานเหือไหลบางในบัด
ว่าแซ่บๆแมงมันไหม ลองไป
เอาออมก็มาตักไปอีกแล้วพุ่นทั้งพุ่น
อยู่บ้านยังบ่เห็นเป็นจังซี่เด้อเจ้าเอิ้นตอนนอนเว้นเด้น่ะอยู่บ้านบ่ฮู้ว่าเป็นแมงมันเด้
ที่มึงแต่ก่อน
มันสิออกมาคือจังซี่ล่ะ
เป็นเลย
พอกินได้อยู่ในกระทะเลยบาง
บ่จิ้มหรอบ่
มัน
อย่าไปนี่เด้อซั่นตอนนอนเว้นตอนนี้คักเด้ว่าซั่น
บ่
เอออยู่บ้าน
ตอดอยู่บ่
จักบ่เคยเห็นนี่จักเที่ยมีแต่ผู้เฒ่าว่าที่จริงมันเป็นแมงมันเด้น่ะ
โอ้ตอนนอนเว้นนี่มันปวด
เจ๊เป้ต้นมะขายหอยใจจังบาท
เมียนอนเว้นแหงหายเด้
ว้าย
ว้าย
เอาเงินให้อ่อนซื้อ
ซุนบ่ได้เด้
เมียนอนเว้น
ตัวอยู่ในอ่อนเนาะ
ค้อนปอนมันได้ลง
หลาย
คือแม่เนี่ยตัวเก่งใจบ่เนี่ยตัวนี้
นี่เอาอันนี้ไปอีกนี่
เอาเลยกินเลย
ย้ายไป
พอเตี้ยสดอยู่
เออก็ยกไปหาบ่พิษพุ่น เออนั่นล่ะ
เอาปลา
เออไปโอ้ยข่อยอิ่มแล้ว
บัดได้ปลา
โอ้มันสม
น้ำผู้ใดนี่
กับงุ่มยากอยู่แล้วบักหอยมันนี่แซ่บเลย
มันเป็นไงบ่
คือ
แซ่บบ่ แซ่บมันบ่งั้นจะให้มันงุ่มอีก พระแก้วจักบอกหอยอยู่เนาะ ดิ่งนิ่งไป
ก็บ่เลยเรางุ่มไหล
นี่กกนี่ก็สิมีเลยพอ
อยู่เงาอันนั้น
นี่บ่
เออ
เงาแก่
ต้นแก่
เออ มันหมูอยู่แซ่อยู่น้ำนี่บ่เหลือ
แช่โดนๆ
มีแท้
มีแท้
เงาเฮียนมีบ่
เออ
เงาเฮียนมีบ่
มี
สองไรสามงานน่ะ
สามไร
นี่บ่หอยว่าเด้อ
อันนั้นมันแห้งสุก
มีอยู่บ่เพิ่น
นี่มันท่านกัน
เอาไปทางไหนล่ะ
พุ่นน่ะโอ้
แม่อยู่ โอ้ยแก้ว
กำลังอันนี้อยู่ตื่นขึ้นมาลังเทียชะนี่ <laughs> ตกใจฮะมึงเอ้ย
น้อยๆ
เราเสียงเก้งคอยบอกคนไปให้ยายอ่อนมันไปซื้อให้ว่าซั่นว่าเสียงเก้งไปเสยว่าคนโอ้ย
มาเด้อครับมาเด้อหมกม่วงก็มี
นั่นจะไปเบิ่งจากของได้บ่
พี่ นี่ให้ได้เอื้อนอีกเด้อ สีกอีกขาหนึ่งเด้อ
เอาบ่ เผ็ดว่ะ
เอาอันนี้มันบ่เผ็ด
โอ้แซ่บเนาะพอ
ครับ
กินได้หลายครับ
หน่อไม้
กำเกียว
งานมันแซ่บเด้
เป๊ะเป๊ะ
กินได้ตอนหวายผ่านบ่อยได้ตับมาฝาก
เด้ไว้
หวายนั่นเด้อยู่ในอันนั้นเด้
เดี๋ยวลุงใหญ่ชิมเนี่ย
หมายเด้อเขาขาว
ของไผนี่
รวมหนู
ต้องพอเอาข่อยยกเบิ่งหั่นเด้จังส่งแก้ว
บ่เตี้ย มาทางนี้มาทางนี้
โอ้คือซ้ำเลย
ซ้ำตัว
ลืม
พี่ก่อน
ไปลืม
โอ้ยก
มาทางพี่
ต่อกันมันก็
มาทางย้อนพี่
เอาไปพุ่นกัน
ย้อนกลับไป
พอ
เออมา
เออ
นี่ผู้ใดมาให้วีหนูคุกไง
ปวดแล้ว
ไอ้ พ่อใหญ่บุญครับอยู่ข้างบ้าน
เจ้าไม่อยู่นี่เจ้า
โอ้ได้เหยียบบักหอยคือเจ้าเหรอเสียพูด
ใช่ไหม
โอ้ยมันบ่ได้เย็บมัน
เออลงไปที่แรกบ่ได้เห็นหยังมันได้เอาตีนไปตบตบเอ้า ซัวเข้ากันเอ้า
หอยมันอยากที่ล่ะ
เออ
ที่ถึงขั้นพ่อไปยัง
โอ้หอยแล้ว
เหยียบหอย
บาดหอยยังคือโพดคือโพด
แล้วมื้อคืน
บาด บาดตีนแจ้งว่าบ่เสกไว้
สามไรสองงานเนาะ
ลืมจมก่อนลง จมบ่ทัน
เปล่าแห้ง
เปล่า
อันนี้มันออกมาจากอื่นบ่ครับ
อันนี้แมงมันนี่บ่
แม่น
บ่ได้
มันออกมาจากหันละนะเป๊ะตัวมันออกมาจากหันละ
ออกมาจากอึ้งอยู่ท้องอึ้ง
มันกินเนาะ
แม่น
ถ้าแมงเมาหอมกว่านี้
แม่มันคล้ายๆ
แต่อึ้งกินได้บ่มีตาย
ใส่น้ำหอมหอมกว่านี้อีก
อะไรเด้อคิ้วคือหยังเด้อ
อึ่งกินได้คนก็กินได้
แต่ว่ามันหอม
แนวเสียบ
เขาว่ามันกิ่งลงจากภูเขานี่บ่อึ้ง
ไม่
แม่น
พอเสียบทั้งนั้นเลย
แม่นเอ้ยตัวห้องๆไม่เดียว
ลุงใหญ่มาคั่วปลา
กิ่งลงมาเลยบ่
แม่นตรงนี้เป็นห้องมันกิ่งออกมาอยู่บ้านทุกคนคือกัน
แม่นบ่
มันบอกเป็นนี่นี่กันมองได้มีอ่าง
โอ้เพิ่นมีภูเขาเพิ่นคุยได้บ้านเพิ่น
เพราะว่าอึ่งกินได้
แสดงว่า
คนก็กินได้น่ะ
บ้านก่อยบ่มีคุยบ่ได้
เออบ่อึ้งนั่นดี
เอาไว้
ลงมาจากเขามาเตียงกิ่งลงมา
เอา
มันที่มาหาบวกไหม
อึ่งกินได้คนกินเนี่ย
โอ้ย
เสีย อึ้งกินได้คนก็ต้องกินได้นี่
อะไร
กินได้
เอิ้นไอ้เหลี่ยมมาเหลี่ยม เอิ้นกันนะ เหลี่ยมเหลี่ยม
เอิ้นภาษากันหน่อยเร็ว
เหลี่ยม
เอิ้นบ่คือดอก
โอ้ยเต็มเลย
ให้บิน
บ่คือเพิ่น
ฟัง
บ่คือเพิ่นเอิ้น
เอิ้นบ่ปากอะอีเอ้า
แม่งนี่แหละมันออกอึ่งเลยออกมากินแม่งนี่
แม่นแม่น
บ้านบ่กินได้ว่าเป็นมด
อืม
บ่ตัวไหนจะไปไตไอ้ไตอึ้งไตเด้อคล้ายๆเป็นมดแบบ
สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ
นี่พ่อจอย
เขาเจ้าไถให้นี่ไหม
บ่
นั่งท้ายรถไถไปแล้ว
ดูบ้านนะครับ
มันนั่งใด
มันบินมาก
มานำตลาด
เห็นบ่คนเหนือเขาออกข่าวเขาเก็บกันว่าซั่น
แม่งมันว่าติ
กินไปที่ละ
มันก็เคย
โอ้เขาเจ้าขุด
ก็นี่เดี๋ยวป่ะ
เขาเจ้าขุดเอาไข่มันโลละ
ก็แมงเมา
โล2,000
2,000
มันก็คนละอันกัน
แมงเมาตัวน้อยว่าล่ะ
มันมีปีกมันเลยมันแหง่เด้
เออ
เขาขุด
แสดงว่า
กินเต็มคำดีพอ
อึ่งบ่ทันได้ออกหลายแมงเมาบ่ทันได้ออกคักเนาะ
พวกข่อยใส่หลายหรอพ่อ
หูมันน้อยๆเนี่ยหูไอ้แมงมันเนี่ยเขาเจ้าไปขุด
แล้วไม่แล้วไปเอาได้น้ำไม่วีผุนผู้เขาวีเต็มอยู่แม่นบ่
บ่ได้แพงมันบ่เป็นหยังเลย
บ่ข่อยกิน
เวลาเขาเจ้าขุดนี่เขาจะไม่แย่น้ำหูเด้บ่ซั่นเดี๋ยวหูหาย
แม่น มันสิเป็นวันของมันอยู่เป็นวันเคลื่อน
เป็นพวงสนอก
บ่บางคนไปเรื่อยๆมันเป็นวันมัน
ไกลๆเลย
ใครบอก
จักอีหยังแน่แหละตุ่มทอด
ตุ่มมาพี่กันทั้งหมดว่ากินว่ากันว่าตุ่มมาพี่
ว่า
เทไปนี่
เขาจะให้วีเพิ่นกิน
บ่มีคนกินแล้ว
เทไปเลยพอเททอนด้วยกัน
ทอดเลยเทเลย
พี่เด้อฮอดใส่แล้ว
ขับรถบ่
อิ่มเลยเด้ข่อย
ขับรถไปกินคือกันเด้พี่เอ้ย
เจ้าเราบ่ได้ขับรถ
คือดีแต่ติ
บ้าน
อย่างเดียว
สมัยผู้เฒ่าว่ายังว่าผีตดใส่แล้วที่ตำบักหุ่งนี่ ไว้โดนซิ่ง ผีตดใส่กินแล้วบ่แซ่บติ
โอ้เจ้าเราแซ่บบ่
แต่บ่พี่แก้วข่อย
ทำไม
ลูกพี่หมดแล้ว
โอ้เอาไปเพิ่น
เบียร์ไหมลูกพี่
นี่เป็นรัง
เสียวิเปิดมา เฮ้ยจะเว้าม่วนเนาะเว้าเป็นเนาะ
ไม่มันพวกนี้มันต้องเว้าให้เป็นดิ
ว่าท่าดีลูก
ว่ามั่วว่าเดาผมก็ได้
เออจะเว้าคือข่อยฟังจะเว้า
คนเราเก่งมันจะได้
เว้าดี
ต้องรู้จักเว้านำเด้
ถ้ากันบ่แลน้ำก้นไอ้กุ๊กเนาะวีเนาะ
เอาจังมาเนี่ยที่ข่อยเด้อ